ร้องร้องเพลงนี้ให้ฟังนะครับเพลงที่เคยอยู่ในภาพยนตร์เรื่องดั่งเม็ดทรายครับ หากรัก เธอดังเช่นเม็ดทราย คงหวั่นใจมิไหว สายยามต้องสายลม แต่เพียง แผ่วก็ปลิวริ้วลม ผสม คลื่นที่สาดซัดมา ฝากรัก วอนบอกลมพัดพา ลมเจ้าเอ๋ยมิจา พาซึมเศร้าเหงา ใจ แต่เพียง เจ้าเลยพัดไกล ใจ ฉันก็ลอยลับไปเหมือนเม็ดทราย หากใจเธอนั้นยัง คงรักมัน ไม่แปรปรวนแม้วัน ที่พันผ่าน ด้วยแรงลมพาพัดนั้นมิอาจ แยกรักเราจากกัน นิรันดร์ ชั้นสามหลับไปยังครับ ไม่ค่อยได้ยินเลยครับตอนนี้ ผมจะตึงอยู่อย่างเดียวคือหูนะฮะ ชั้นสองครับ อ่าชั้นหนึ่งครับ สามชั้นรวมกันเลยครับ หากรัก เธอดังเช่นเม็ดทรายคงหวั่นใจมิไหว สายยามต้องสายลม แต่เพียงแผ่วก็ปลิวริ้วลม ผสม คลื่นที่สาดซัดมา ฝากรัก วอนบอกลมพัดพา ลมเจ้าเอ๋ยนิจจา พาซึมเศร้าเหงา ใจ แต่เพียง เจ้าเลย พัดไกล ใจ ฉันก็ลอยลับไป เหมือนเม็ดทราย หากใจเธอนั้นยัง คงรักมัน ไม่แปรปรวนแม้วัน ที่พันผ่าน ด้วยแรงลมพาพัดนั้นมิอาจ แยกรักเราจากกัน นิรันดร์ หากใจเธอนั้นยัง คงรักมัน ไม่แปรปรวนแม้วัน ที่พันผ่าน ด้วยแรงลมพาพัดนั้นมิอาจ แยกรักเราจากกัน นิรันดร์ ด้วยแรงลมพาพัดนั้นมิอาจ แยกรักเราจากกัน นิรันดร์ ขอบพระคุณมากนะครับและขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่อุ้มชูน้องชายสุดที่รักของผมน้องเท่ห์ อุเทน พรหมมินทร์นะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วก็สวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ต้นครับพี่ต้นครับ เรามีเอ่อเดี๋ยววันที่ สิบหก นี้นะครับ
ครับ
พี่ต้นมีอะไรสนุกสนุกบอกแฟนๆได้ครับ เพราะว่าที่นี่นี่
มี
เอ่อ คนมีตังค์อยากทำบุญเยอะมากครับ แล้วก็ที่สำคัญหน้าตาดีด้วยนะครับ
ใช่ โอ้ใช่ขอบพระคุณครับแล้วก็ฐานะดีด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
คือวันที่สิบหกและอันนี้เป็นกิจกรรมที่น้องเท่น้องเท่ก็ทำร่วมกับผมมาหลายปีแล้วนะครับปีนี้เป็นปีที่หก
ครับผม
คือเราจะไปเยี่ยมทหารและตำรวจ ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่จากสามจังหวัดชายแดนใต้และแนวตะเข็บชายแดนรอบประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่าบางทีเป็นข่าวแต่บางทีก็ไม่เป็นข่าว
ครับผม
นะครับว่า วีรบุรุษเหล่านี้เขาได้เสียสละเพื่อปกป้องความสุขให้เรานะครับรอบๆบ้านเรายังมีการลักลอบค้ามนุษย์ ยาเสพติดแล้วก็อะไรเถื่อนๆอะไรเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
วีรบุรุษเหล่านี้เขาต้อง ต้องเอาตัวเข้าแลกนะครับบางคนก็เอาชีวิตเข้าแลก พวกที่เอาตัวเข้าแลกแล้วเจ็บ มากๆนะครับก็จะมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพวกเราก็ไปคอยให้กำลังใจทำตัวเหมือนเป็นญาติที่อยู่ที่นี่นะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นทหารและตำรวจชั้นผู้น้อยที่อยู่ต่างจังหวัด
ใช่ครับ ครับผม
นะครับญาติก็อยู่ไกลๆกันทั้งนั้นนะครับไม่ค่อยได้เจอ
ครับผมแล้ววันที่สิบหกนี้นะครับเราก็จะไปเลี้ยงปีใหม่นะครับทหารตำรวจเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ มีของขวัญให้เขาด้วยครับ
มีของขวัญให้ด้วยนะครับเราก็ช่วยกันหาเงินนะครับ
ครับ
ใครอยากจะร่วมทำบุญนะครับสามารถ เอ่อ
ติดต่อที่น้องเท่เลย
เอามามอบหน้าเวทีก็ได้นะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเราจะไปช่วยทหารวันที่สิบหกถือว่าพวกพวกเราทุกคนนะครับได้ทำบุญร่วมกันนะครับ
ครับแล้วพวกเราก็ทำทุกเดือนเราไปเยี่ยมทุกเดือนอยู่แล้วแต่ว่าเดือนเดือนมกราเป็นปีใหม่
ทุกเดือนนะครับ ปีใหม่ปีละครั้งครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณพี่ต้นสุชาติ ชวางกูรคร
ขอบคุณคัรับสวัสดีครับ
บ ขอบคุณพี่ต้นครับ เปรียบเสมือนอาจารย์คนแรกนะครับในเรื่องของการร้องเพลงนะครับมาถึงช่วงนี้นะครับ มาถึงนักร้องเซอร์ไพรส์นะครับซึ่ง ไม่ได้ประกาศชื่อไม่ได้ขึ้นในโปสเตอร์นะครับแต่ว่า เชิญออกมาเลยดีกว่า
หากใจเธอนั้นยัง คงรักมัน ไม่แปรปรวนแม้วันที่พัน